เอาละครับแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในรายการ FRS TV วันนี้ก็อยู่เกม Brown Dust 2เหมือนเดิมทุกๆวันพฤหัสเนาะวันนี้ไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากมายเลยเป็น live update ด้วยซ้ำก็คือไม่ได้ปิดเซิร์ฟมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เข้ามาเลยแล้วก็เล่นต่อได้เลยเดี๋ยวไปดูกันฮะว่ามีอะไรสำหรับสัปดาห์นี้เนาะไม่น่าจะมีอะไรอ่ะเพราะว่าบทที่15อะไรเงี้ยก็เพิ่งเปิดตัวกันมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคืออัปเดตใหญ่อ่ะมันเพิ่งแบบว่าอัปเดตไปไง เนี่ยก็มี cutscene ใหม่ตรงนี้ นะครับเป็น cutscene ใหม่ของน้องเล็กลีดนะครับผม เล็กลีดตอนนี้ก็กลับมาให้กดอีกครั้งหนึ่งก็ มือใหม่ ไม่แนะนำนะครับข้ามเลย มันเป็นตัวแท้งนะครับผมก็เลยยังไม่แนะนำเนาะแล้วก็ ไม่ได้ใช้อ่ะแน่ๆเนี่ยนะผมเปิดฟรี อ่ะไม่ได้อะไรนะครับผมก็ ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับน้องเล็กลีก็เนี่ยข้ามได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยผมเข้าไปดู เนี่ยน้องก็ใช้ในPVP นะครับผมเพราะว่าน้องจะเป็น barrier กับ taunt เนาะซึ่งมันสำหรับผมอะที่เคยเห็นน้องเล็กลีดมาเขาเล่นแค่ใน PVP กันเพราะว่ามันจะมีสะท้อนแต่ว่าในสถานการณ์อื่นๆก็ยังไม่เห็นนะครับผมว่า จะเอาน้องไปใช้กับอะไรไม่ว่าจะเป็นการตีบอสหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมมันเป็นตัวแท้งที่แบบแท้งร้อยนะครับผมก็ยังไม่แนะนำนะมือใหม่ผมแนะนำให้ข้ามไปเลยแบบไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังเลยอ่ะข้ามได้ก็ข้ามเลยนะครับผมสำหรับน้องเล็กนิดเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเล่นบทใหม่กันผมก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกันบทที่15นะครับผมมันจะได้ ตั๋วได้เพชรได้ของในด่านเนาะแล้วก็ปลดล็อกในเรื่องไปให้สุดให้มันปัจจุบันที่สุดนะ แล้วก็มีอะไรอีกที่วันนี้ต้องทำก็คือนี่ fiend hunter มีเปิดให้ตีแล้วถ้าจำไม่ผิดวันนี้ ตรงนี้ บอสธาตุน้ำนะครับก็เข้ามาตีกันได้ตรงนี้ Darkness Devourer นะครับผมธาตุน้ำเนาะ ก็หาดูไกด์กันได้เนาะสำหรับคนที่ ไม่รู้จะลงทีมไหนอะไรยังไงนะครับผมส่วนตัวโบนัสก็ตามนี้เลยก็คือมีเล็กลิสนะครับผมมี น้องอันนี้นะครับผมน้องเบลดรอบที่แล้วชุด Apostle เนาะเนี่ยแล้วก็มี โอสตีน นะครับแล้วก็มีดาววีที่แจกฟรี โอเคฮะเราก็มาดูในส่วนของ ดาวีกันหน่อยเห็นคนแบบว่า พูดกันถึงเรื่องดาวีแล้วงงๆกันว่าคืออะไร เดี๋ยวผมพาดูตรง part ตรงนี้เนาะอันนี้ ที่ผมบอกว่าเนี่ย today quest เนี่ย3อันเห็นไหมผมก็ยังทำไม่เสร็จนะเพราะว่าผมรอทำทีเดียวนะครับผมแล้วมันมีเวลา14วันใช่ป่ะไอ้ today quest อันเนี้ยมันสามารถทำครั้งเดียวแล้วมันได้หมดเลยวันที่1เนี่ยทำ today quest 1อันวันที่2ทำวันที่3ทำ2อันวันที่4ไม่ทำวันที่5ทำ3อันถูกไหมครับคือสมมติว่าเรามาทำวันนี้ทีเดียวเลย3 quest มันจะผ่านหมดทุกวันมาเลยนะครับผมแล้วก็ไอ้ refine ไอ item ตรงเนี้ย มันคืออะไรเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับผม today quest คืออะไรtoday quest คือนี้ เมื่อกี้มัน require อะไรนะ3 quest ถูกป่ะ เอานี้ไหนๆคลิปก็สั้นแล้วเดี๋ยวผมพาทำ ปุ๊บตรงนี้นะครับผมเนี่ย today quest เดี๋ยวผมทำให้ดูเอาเป็น quest ง่ายๆนะครับก็คือการเนี่ยอันนี้เป็น quest ส่งเบียร์ในเมืองยกถังเบียร์มาวางนะครับผมเนี่ยผมเข้าไปคุยก่อน แค่เอาถังเบียร์นะครับผมมาวาง นี่today ตรงนี้นะครับผม ได้ละ เราต้องไปที่วางเบียร์นะครับมันก็จะมี mark บอกเนี่ยครับดูง่ายๆนี่มี mark บอกในแผนที่เลย quest โคตร chill นะเนี่ยเรียบร้อยมาถึงปุ๊บเรายกกด F ยกถังเบียร์หรือว่ากดปุ่มด้านซ้ายตรงนี้เนาะยกถังเบียร์มานะครับผมแล้วก็วางเนี่ยมันเดินมาถึงก็จะวางเอง เนาะแล้วก็เข้าไปคุยแค่นี้แค่นี้นะครับผมแค่นี้เลย เนี่ย แค่นี้นะครับผมเรียบร้อยแล้ว quest today quest อันนี้คือเสร็จไปแล้ว1อันใช่ไหมทุกคนเนี่ยเมื่อกี้มันต้องการ3ถูกไหมผมจะทำให้ดูแค่อันเดียวนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องนั่งทำ3อันบางทีบาง quest มันยาวเห็นป่ะ today quest เสร็จแล้ว1เนี่ยแล้วถ้าเราดูวันที่3กับวันที่5มันก็นับ1ไปด้วยเห็นป่ะ เนี่ยมันรวบให้เลยผมก็เลยแนะนำว่านั่นแหละรอได้ก็อันนี้แต่ถ้าเป็นคนที่ทำทุกวันอยู่แล้วก็ทำทุกวันก็ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะสำหรับ Today Quest ตอนนั้นมันก็ได้เงินนะครับส่วน Refine คืออะไร Refine ก็คือการที่เราตีของบวก9ไปแล้วไม่ว่าจะเป็น UR หรือ SR อะไรก็ตามแต่ที่มันขึ้นเม็ดด้านล่างแล้วตรงเนี้ยเม็ดอย่างเงี้ย เนี่ยเม็ดเกรดเนี่ย BBS นู่นนี่นั่นเนี่ยหรือแบบ CSS อะไรก็ตามแต่นะครับผมที่ขึ้นเกรดแล้วนะครับผมนั่นหมายความว่าของชิ้นนั้นสามารถ refine ได้แล้ว refine ได้แล้วคืออะไรก็นี่กดเข้ามาตรงนี้ refinement ตรงนี้นะครับผมเนี่ยแล้วก็สุ่มเกรดใหม่กด refine ตรงเนี้ย แค่นี้เลยครับผมซึ่งการที่เราจะผ่าน quest นี้ได้เนี่ยก็คือการที่เราต้อง refine อันเนี้ย30 ครั้ง ซึ่งมันง่ายมากเราหาตัวสักตัวหนึ่งที่เราอยากจะ refine ของอยู่แล้วหรือว่าเรามีตัวไหนที่แบบ เรายังไม่ได้ทำของหรือว่าไม่ได้ refine ของหรือว่าของที่ไหนที่เราอยากจะ refine มันเพิ่มสมมติว่าผม แบบมั่วๆไปเลยเดี๋ยวผมมั่วๆให้ดูอย่างนี้นะครับผมก็กด repeat ตรงนี้แล้วก็30 ครั้งแค่นี้นะครับผมแล้วก็รอดูว่าจำนวนมันครบไหมบางทีมันไม่ครบนะอย่างเงี้ย AAB ได้ตอนที่26 ครั้งเห็นไหมครับมันยังไม่ครบ30นะอันนี้ number of refinement นั่นหมายความว่า จากที่เรากด auto ไปเมื่อกี้30อ่ะมันได้ค่าที่ดีที่สุดตอน26 ครั้งอันนี้ก็ยังไม่ครบเราก็ต้อง refine ต่ออีก4รอบ ประมาณนั้นนะครับผมให้ดูตรงนี้เดี๋ยวจะกดเป็น100ไปเลยก็ได้หรือกดเป็นแบบเท่าไหร่ไปเลยก็ได้แต่ว่าเราดูจำนวนให้ครบตรงนี้อันนี้อีก4ครั้งครบแล้วถ้ากับว่าผมเสร็จ quest refinement แล้ว แค่นั้นเองนะครับผมเนี่ยง่ายๆเลยผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรยากแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกันไปต่อต่อไปเรื่อยๆคือต่อจากดาวี่ไปใช่ไหมตัวอื่นเข้ามา quest มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับผมซึ่งมันเป็นอย่างเงี้ยมาตลอดมันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะครับอันนี้ผมก็เนี่ยจริงๆพร้อมรับชุดน้องดาวี่ได้เลยเพียงแค่ไปทำ Today Quest อีก2อันแค่นั้นเองนะครับตรงนี้ ง่ายๆเห็นไหมง่ายใช่ไหมฮะง่ายมากนะครับผมอันนี้ส่วนพวกนี้ก็ daily ปกตินะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเดี๋ยวจะลืมกันซะก่อน นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วปะสำหรับแบบอัปเดตวันนี้เพราะว่า บอสกิลก็อีก6วันอ่ะอีกประมาณ7วันพอดีนะครับเนี่ยใครมีน้องแบบว่าเล็กดีอยู่แล้วกดรับตั๋วได้เนี่ยผมรับแล้วใช่ไหมแล้วก็ใครที่อยากได้น้องเล็กดีหรือว่า ไม่ได้อยากได้น้องเล็กดีแต่ว่าอยากได้ตั๋วตรงเนี้ย10ใบใช่ไหมครับก็มีเคล็ดลับก็คือร้านค้าตรงนี้นะครับผมร้านบาร์เนี่ยมีน้องเล็กดีให้จ้างเห็นไหมใช้คัมภีร์ลุงสำหรับคนที่มีคัมภีร์ลุงเหลือนะเอามาแลกได้นะคนที่ยังไม่แลกตัวอื่นนะครับผมคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงแลกในร้านจนหมดแล้วอ่ะนะครับผมก็อย่าลืมมาแลกเนี่ยน้องตรงนี้มีส่วนใครแลกไปแล้วก็ ยินดีด้วยนะครับผมคุณก็ไม่ได้ตั๋วตัวนี้ แต่ <laughs> ผมยังไม่แลกเนี่ยบวก4เรียบร้อยก็ได้ตั๋วไปนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมมาแลกกันแล้วก็ผมรู้สึกว่า น้องเบรดมั้งจะมีให้แลกเหมือนกันในร้านค้าแต่อยู่ในบทที่15ซึ่งผมก็ยังไปไม่ถึงนะครับผมยังไปไม่ถึงนะก็อย่าลืมถ้าใครถึงแล้วก็มาเม้นบอกกันได้ว่ามีจริงครับแล้วก็จะไปแลกกันพอแลกมาแล้วก็ได้ตั๋วตรงนี้คืนนะเดี๋ยวผมต้อง เร่งแบบว่าเล่นละ เร่งเล่นตรงเนี้ยเพราะมันเหลือ6วันถ้ามีจริงผมก็ได้10ตั๋วแล้วก็ไปแลกคัมภีร์ลุงเอาตรงนู้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตนี้ไม่ได้มีอะไรเนาะทุกคนก็น่าจะได้น้องเทเลเซ่ตรงนี้แล้วก็วิธีการคุยกับน้องอะไรเงี้ยก็หาดูนะครับผมก็ไม่สามารถทำลงคลิปนี้ได้หรือว่าใครสงสัยยังไงก็เข้ามาถามใน Discord กันได้ นะครับผมโอเคใครติดปัญหาตรงไหนก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะใครอะไรยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากกด Like กด Subscribe คอมเมนต์กำลังใจกันได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ